สวัสดีครับเพื่อนๆ part นี้มาดูเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ เอ่อ เครื่องเล่นตัวนี้เป็น Denon ดี พี สามสิบ แอล นะครับ เอ่อ ก็เป็น เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่คุณภาพ กลางๆนะครับ เอ่อ ออกมาใหม่ก็น่าจะประมาณราคาหมื่นต้นๆนะครับ เอ่อ ตัวนี้ผลิตตั้งแต่ปี แปดหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ แต่ว่า เอ่อ ผมเอามาใช้เนี่ยเก็บไว้ไม่ได้โดนไฟเลย ยี่สิบ กว่าปี เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแผ่นเสียงมันแบบราคาแพงอะครับ แล้วก็ ล่าสุดอยากจะเล่น เอามาเสียบไฟดูได้สักพักหนึ่ง มันก็เกิดอาการนะครับเพื่อนๆ คือ เวลา กดสตาร์ทปุ๊บ ตัว จานหมุนเนี่ยมันหมุนแบบควบคุม speed อะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นานนะครับ ปลายเข็มหักไปแล้ว ไว้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้จะทำยังไงนะครับ บางทีเรา ไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยนะครับ แล้วมาเปิดสักพักหนึ่ง นะครับ พออุปกรณ์เขาโดนไฟไฟฟ้าเข้าไปเลี้ยงวงจรหรือว่าอะไรเงี้ย เราอาจจะเจอปัญหาเหมือนผมได้นะครับ มันจะไม่สามารถควบคุม speed ได้เลย แล้วก็ หนักที่สุดก็คือเปิดสวิตช์ power ปุ๊บ มันก็จะหมุนหมุนแบบ หมุนแรงมากนะครับ หมุนไปเรื่อยๆอย่างนั้นน่ะ ควบคุมอะไรไม่ได้ กด stop ก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ part นี้มาดูกันว่า คนที่มีแผ่นเสียงเนี่ย แล้วก็เกิดปัญหาแบบผมเนี่ย ผมว่า Denon นะครับ น่าจะเป็นเป็นทุก ทุกรุ่นนะครับ ที่ใกล้เคียงกันนะอาการแบบนี้นะครับ ก็ผมว่าสามารถแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ปลายเข็มที่หัก ผมส่งไปซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาแล้วแล้วก็ ตอนนี้เครื่องได้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบอะไรด้านล่างนะครับ ก็ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปแชร์เพื่อนๆดูนะครับว่า ผมแก้ไขยังไงในในปัญหาของ Denon รุ่นนี้ ดี พี สามสิบ แอล เนี่ยนะครับ ที่มันไม่สามารถคุมรอบได้นะครับ มาดูกันว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างนะ ตอนนี้เครื่องเล่นได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้เป็นแผ่น speed สี่สิบห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มันพร้อมใช้งานแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ รื้อดูนะให้เพื่อนๆดูด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มุมกล้องมันอาจจะ ดูลำบากนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่า เครื่องมันตัวใหญ่นะครับแล้วก็ขาตั้งกล้องมันก็มีความสูงที่ จำกัดของมันนะครับก่อนอื่นผมถอด head shell ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวปิด power amp ก่อน อันนี้ ซ่อมมาห้าร้อยบาทนะครับปลายเข็มไม่รู้เห็นหรือเปล่า แหลม ไม่รู้กล้องโฟกัสได้หรือเปล่า โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ ล็อกให้เรียบร้อย ถอด เอาแผ่นออกก่อน ถอดแผ่นยางรองรองแผ่นเสียงออกนะครับ ปิดเครื่องซะ แล้วก็ เอาตัว platter ออก นะโอเค ฝาเครื่องนะครับฝาพลาสติก อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะเดี๋ยวผมผมจะ ลองขัดดูให้มันเงาวิ่งวิ่งดูนะครับ ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสังเกตว่า ตรงบริเวณนี้ เขาจะมี ตัววัดรอบนะครับคล้ายๆหัวเทปอ่ะ มันจะเป็นตัวจับ สัญญาณแม่เหล็กส่งขึ้นส่งพันไปให้ตัว servo นะครับเพื่อคุมรอบนะเป็นตัวบอกว่า จานหมุนเนี่ย หมุนปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับหมุนได้รอบไหม จำนวนรอบที่เขาตั้งไว้อะ หมุนช้าหมุนเร็วเงี้ยเขาก็ส่งสัญญาณกลับไปที่ servo control นะครับ แล้วก็ตรงตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่ส่อง เขาเรียกว่า ให้ดู speed นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะ อันนี้เก็บ tone arm ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเราจะพลิกเพื่อจะไปดูวงจรด้านล่าง ผมจับด้านล่างหงายขึ้นแล้วนะเพื่อนๆอาจจะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็เลยต้องหาลังนะครับหากล่องที่แข็งแรงนิดนึงมาวางเพื่อที่จะลอง ไม่ให้โดน ตัวชุด tone arm นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตรงที่ล็อก tone arm ผมใช้ ยางหนังสติ๊กรัดให้มันแน่นๆไว้นะครับ แล้วไม่ให้มันคลายตัวแล้วก็ตกลงไป เนี่ยวงจร ดี พี สามสิบ แอล นะครับด้านใน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เราจะต้องดูแลนะครับเพื่อนๆก็คือ พวก สวิตช์ volume พวกนี้นะครับ ถ้ามีน้ำยา น้ำยาล้าง contact นะครับ ต้องก็ต้องฉีด นะ ฉีดไปก่อนทำความสะอาดไปก่อน แล้วก็ ตรงส่วนอื่น พวกขั้วพวกสวิตช์กดอะไรพวกนี้ใช้น้ำยาล้าง contact ฉีดได้นะครับ ตรงส่วนของไฟ สองร้อยยี่สิบ ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพื่อนๆ ก็คือ ที่เราจะต้องมาโฟกัสกับปัญหานี้ก็คือในส่วนของ servo นะครับ แล้วก็ ในส่วนที่ที่ทำงานเกี่ยวกับการคุมรอบทั้งหมด สำหรับเอ่อ turntable รุ่นนี้นะครับ ผมไม่มี Service Manual ที่จะมาดู ว่าวงจรเขาทำงานยังไงนะครับ แต่ว่าก็ดูตามตามเบอร์ของชิปเอ่อ ไอ ซี ที่ที่อยู่ในแผงเนี่ยนะครับ ในบอร์ดเนี่ย ก็ไปเปิดดูตาม Data Sheet ได้นะครับ ก็สามารถจะเดาได้คร่าวๆนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยงจากหม้อแปลงมาครับ มาเข้าวงจร มาผ่านไดโอดกรองไฟนะครับ เป็น ไฟตรงนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งเข้ามา เพื่อที่จะกรองจาก capa ตัวนี้ นะ แล้วก็มี ไอ ซี Rectify นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับทำให้เป็นไฟ ห้า โวลต์ แล้วก็มี ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ชิป servo คือชิปตัวนี้ครับ ที ซี เอ เก้าห้าห้า นะครับ เนี่ยนะเพื่อนๆ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหา Service Manual ให้ตรงรุ่นนะครับ เราเราดูตาม Data Sheet ของเบอร์ ไอ ซี เบอร์ชิปนะครับ เราก็พอจะเดาออกได้แล้วว่าเออมันมันคือส่วนไหนอะไรไงที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับเขานะครับ อีกเบอร์หนึ่งเป็น หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง อ่า ตัวนี้เป็น เป็นตัวที่ใช้ อืม คอมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปรียบเทียบนะ เป็นตัวนี้นะครับทำงานร่วมกันนะครับ คือได้รับสัญญาณ ป้อนกลับมาจากตัวที่จับรอบเมื่อกี้ที่เหมือนหัวเทปที่บอกเพื่อนนะครับ เอามาขยายสัญญาณเสร็จแล้วก็มาป้อนให้กับ ชิปตัวนี้เพื่อเพื่อเปรียบเทียบนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี servo ตัวนี้ ช่วย คุมรอบของ มอเตอร์แกนหมุนตัวนี้นะครับ spindle ตัวนี้ ก็มีแค่นี้เองเพื่อนๆ แล้วก็ สิ่งที่เรา จะต้องดูก็คือว่า ส่วนมากแล้วนะครับ capa ที่อยู่ในบอร์ดเนี่ย ให้สังเกต capa ที่ที่ให้น้ำหนักไปที่ capa ในชุดของการ rectify จ่ายไฟก่อนนะครับ เราไปจัดการตัวนั้นก่อนให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยน capa นะครับ ในส่วนของอ ชุด servo นะครับ ทั้งหมดเนี่ย นะครับ ที่ผมเปลี่ยนนะเพื่อนๆก็จะมีตัวนี้ตัวนี้มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าตัวเดิมไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสีสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่ผมเปลี่ยนเข้าไป นะครับ ก็ มันเสียนะครับตัวเนี้ยเอาไปวัดแล้วมันกลายเป็นมีค่า R มาแทนนะครับ แล้วก็ capa filter ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ ตัวที่เปลี่ยนก็ไล่ไปเลยเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องวัดนะครับ อ่านค่า ในบอร์ดได้เท่าไหร่จดไว้แล้วก็ไปไปซื้อมาเอามาเปลี่ยนเลยนะครับ เนี่ย capa ที่อยู่ในส่วนของ servo เนี่ยผมเปลี่ยนไปหมด นะครับ เนี่ยเห็นไหม เป็นตัวใหม่หมดแล้วนะครับ ไอ้พวกเนี้ย นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น capa ที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมี capa filter ตัวนี้นะครับ แล้วก็หลายๆตัวที่อยู่ในส่วนของ servo นะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู อันนี้อยู่ในส่วนของ servo เลยนะครับสอง สอง สองตัว เอามาวัดแล้ว มันมันกลายมีค่า R สูงมากนะครับ กลายเป็นแทนที่มันจะ ทำงานตามตาม หน้าที่ของมัน มันกลายเป็นเป็นตัวอื่นไปแทนนะเช่นทำหน้าที่กรองไฟหรือว่า ผลิตความถี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดาๆนะครับ มันกลายเป็นเป็นตัว resistor ไปนะ เอาไปวัดเข็มมันก็ตีค้างอยู่นะครับ เนี่ย อายุมันเยอะนะครับ เครื่องมันตั้งแต่ปี แปดเก้าเก้าศูนย์เนี่ยครับ เราใช้มาระยะเวลานานๆนะถ้าเป็นพวกที่เป็น capa electrolyte เนี่ย มันก็มีโอกาสเสื่อมนะครับเพื่อนๆ แล้ว หลังจากที่ผมเปลี่ยน capa ไปนะครับ มันก็ยังไม่จบนะเพื่อนๆ คือ capa ที่เราเปลี่ยนไป พอไปเปิด เครื่องก็คิดว่าเออดีใจเปลี่ยนแล้วน่าจะหาย ไม่หายครับ มัน heatsink ตัวเนี้ยที่ ที่ยึดทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นเบอร์นะเดี๋ยวผมดูแป๊บ C สองศูนย์สองสามนะตัวเนี้ยนะครับ มันร้อนมากเพื่อนๆ heatsink ตัวเนี้ย ผมก็เลย หาที่สั่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็มาดู ชิป regulate เจ็ดแปดศูนย์ห้าเพื่อนดูดิ มันกลายเป็นแบบ ดำมากนะครับ แสดงว่ามันอาจจะมีปัญหาก็ได้ ผมก็เลยเปลี่ยนทั้งคู่เลย นะ C สองศูนย์สองสาม ก็แต่บ้านเรามีขายนะครับ สั่งจากร้านอิเล็กทรอนิกส์ที่ที่เคยสั่งประจำเช็คเบอร์แล้วก็ไปสั่งกับเขา ก็ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ซี เอ สองศูนย์สองสาม เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะ capa ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนที่ผมบอกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาเหมือนตัวเดิมนะครับ เราเอาโวลต์สูงได้เพื่อนๆ ไม่มีปัญหานะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ เวลารื้อก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะเพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้นะก็ปลดสายชุดนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ถอดน็อตแล้วก็ค่อยๆพลิกขึ้นนะครับ เพราะว่าสายตัวนี้มันจะไปรั้ง ตัวสายสัญญาณเสียงตรงนี้นะ ก็ระมัดระวังนิดนึงเวลารื้อนะครับ แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆทำความสะอาด มันจะมีเซ็นเซอร์ ที่ใช้ในการ ขยับนิดนึง ที่ใช้ในการเช็คว่า อพอ เล่นแผ่นหมดนะครับไอตัวชัตเตอร์ตัวนี้มันก็จะ ถูก ไม่บังไม่บัง แอล อี ดี ที่ไปส่งเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมันก็จะ stop แล้วหัวตัวลิฟต์นะ ลำบากนิดนึงนะครับ เนี่ยชุดนี้มันก็จะยกหัวขึ้นนะครับ ก็ทำความสะอาดใช้ cotton bud นะครับเช็ดดีๆทำความสะอาด นะ ตรงส่วนอื่นที่เป็นพวก resistor พวกอะไรเนี่ยอย่าไปปรับนะครับผมผมแนะนำถ้าแต่ถ้าใครจะปรับเล่นนะครับกรุณา เอาปากกาเมจิก mark ไว้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าของดั้งเดิมมาเขาจะมีเหมือนกาวอะไรสักอย่างหยอดไว้นะเพื่อไม่ให้เราปรับ ก็ประมาณนี้ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเครื่องมันมีอายุมากแล้วนะครับเพื่อนๆ ผม อันนี้ผมไม่ถอดแล้วนะ <laughs> คือผมถอดมอเตอร์พวกนี้ออกมานะครับ ก็ถอดน็อตสี่ตัวดึงออกมาแล้วก็หล่อลื่นเขานะครับตรงแกนหมุนนะครับ แล้วก็บริเวณที่เราจะต้องดูแลอีกอย่างก็คือตรงตรงที่ตรงจุด ขึ้นลงของ เวลา auto stop นะครับก็ใช้จาระบีนะครับจาระบี ที่สำหรับอิเล็กทรอนิกส์อ่ะพวกเกียร์พวกเฟืองอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เนี่ยเอาหล่อลื่นเข้าไปหน่อย มันก็จะทำให้เครื่องเราทำงานได้ smooth ขึ้นนะครับ นะส่วนสำคัญก็คือเพื่อนๆอย่าลืมไอ้ตัว volume ที่ปรับ นะ volume ปรับรอบตัวเนี้ย ฉีดได้เหมือน volume เครื่องเสียงนะครับ เอาน้ำยาฉีดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ให้เขาสะอาด นะ ไม่ยุ่งยากเพื่อนๆเพื่อนๆมีแค่หัวแหลงแล้วก็ จดค่านะครับ สมมุติว่าถ้าค่าเดิม ผมยกตัวอย่างนะ เนี่ยสิบไมโครสิบหกโวลต์เงี้ยของเดิมเขานะครับเพื่อนๆก็ไปซื้อสิบไมโครยี่สิบห้าโวลต์ ห้าสิบโวลต์อะไรมาใส่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ห้าสิบโวลต์ รุ่นใหม่ๆเนี่ยตัวมันก็จะเล็กเนี่ยประมาณนี้เหมือนกัน ตัวไม่ใช่ใหญ่แต่ว่าเราเราเอาโวลต์ที่สูงขึ้นไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าค่าไมโครให้ให้ให้ตรงกับค่าเดิมนะ ก็ เป็นการดูแลนะจะได้ไม่เอาไปขายทิ้งเพื่อนๆของที่เรามีอยู่เราเราเล่นเราหรือว่าจะเก็บไว้เราเราเอามาใช้ก็ ดูแลเขานิดนึงนะ นะครับเวลาเราใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ซิลิโคนนะครับ ซื้อซิลิโคนมาใส่เขานิดนึงนะครับ มันจะได้ ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ เนี่ย นี่เป็นตัวใหม่นะครับ บางทีก็เป็นสต็อกเก่าที่อยู่ใน กระบอกอะไหล่ในกระบะอะไหล่ผมนะครับ ผมก็ ชอบทำเครื่องเสียงทำ preamp เล่นมันมีเหลือก็เอามาใส่นะครับ ก็ยัง สะอาดดูดีอยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องพวกนี้มัน มีฝาปิดมิดชิดเนาะ มันก็ ไม่ได้มีอะไรแบบเข้าไป เนี่ยคอยทองแดงสำหรับลิฟต์ tone arm นะครับ ในตรงจุดที่ผมบอกว่าเพื่อนๆต้อง หล่อลื่นให้เขาก็คือตรงตรง เอ่อเป็น แกนตัวนี้นะครับที่ใช้ในการยกนะ เวลาเรารื้อเราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเนี่ยสายมันเล็กมาก ครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยว ขอประกอบฝาด้านด้านล่างก่อนนะครับ มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆที่ เวลาเราทิ้งเครื่องไว้นานๆเนี่ยครับ พวกอุปกรณ์ที่มันเป็น อุปกรณ์พวกยางรองอะไรเงี้ยครับ มันแตกเห็นไหมครับ แล้วก็มันไม่มีความนิ่ม อันนี้คือผมใช้ silicone oil นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ อาจเพื่อนๆไปหาก็ได้อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เป็นไปลอง search ดูคำว่า silicone oil มันจะเป็น ค่อนข้างเหนียวหนืดนะครับ แล้วก็ทนความร้อน เอามาทานะเพื่อนๆ ทาทาไว้แล้วก็ทิ้งไว้ พวกพลาสติกพวกนี้ พวกยางนะครับ มันก็จะมีความนิ่มนะ มีความ มีสปริงกลับคืนมาเนี่ย ของเดิมนี่แข็งปักเลยนะครับ อันนี้อันนี้บีบแล้วนิ่มแล้ว นะ เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ผมมาใช้กับเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ชุดความร้อน นะ แต่ว่าผมไปอ่านเจอว่า มันมีคุณสมบัติในการคืนนะ คืนสภาพให้กับ พวกยางพวก พวกนี้แหละครับ ที่เป็นยางรองเนี่ย อืม ผมก็ลองเอามาทาทาดูแต่ทาบางๆนะเพื่อนๆ ทาให้แบบ อย่าให้มันโชกนะ <laughs> เนาะมันจะลื่นเกินไป ทาให้แบบให้เขาซึมเข้าไปเองนะครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ ตอนนี้เขานุ่ม นุ่มมากเลยนะ ผมว่าโอเคเลยนะครับ เพื่อนไป search ดู silicone oil ครับ นะ เอาไว้ใช้ประโยชน์ แต่ผมไม่รู้ว่า ไอ้น้ำน้ำยาเช็ดยางดำอะไรพวกนั้นมันมัน ชนิดเดียวกันเปล่า แต่ตัวนี้มันหนืดมากนะครับ มันมันจะไม่แบบอ่า มันจะไม่เหมือนน้ำอ่ะ มันจะหนืด หนืดกว่าน้ำมันเครื่องอีกนะครับ เนี่ย ของเดิมทิ้งไว้ตั้งทิ้งไว้จนแบบ แตกหมดแล้ว มันตายครับผมก็เลย เอาซิลิโคนออยล์มาทานุ่มเลยตอนนี้ นะ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ประกอบฝาล่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ เราเปลี่ยนอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็ เรามาเช็คตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันมีสกรูปรับแล้วบางคนอาจจะไป เผลอนะครับเห็นว่ารอบมันไม่ตรงแล้วก็ลองไปขยับตัวหัวจับรอบตัวนี้ดูนะครับ ทีนี้เราจะเช็คยังไงว่าระยะห่างมัน มันประมาณไหนนะครับ ผมดูเครื่องผมไม่เคยไม่เคย adjust นะครับ ผมใช้ กระดาษกระดาษร้อยแปดสิบกรัมกับสองร้อยสิบกรัมนะครับ เพื่อที่เอามาเช็ค ว่ามันอยู่ประมาณไหน ถ้า ถ้าเอาสองร้อยสิบกรัมใส่ลงไป มันจะแน่นนะครับมันมันไม่สามารถผ่านได้นะ เป็นกระดาษเขาเรียกกระดาษอาร์ตนะครับอาร์ตด้านนะเรามาตัดเช็คได้ แล้วอันนี้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับ ใส่ลงไปผ่านได้พอดีนะครับ เนี่ย มันจะมีแกลบนิดเดียวครับแค่กระดาษหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมแค่นั้น เพราะว่าถ้าเราตั้งระยะบางทีเราตั้งระยะห่างเกินไปเนาะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าตัวพันที่มันส่งไปให้กับชุด control อ่ะมันจะทำงานได้สมบูรณ์ไหมผมก็เลยมาให้ดูนะครับใช้กระดาษหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับ มันจะระยะห่างมันจะพอดีเลย เสียบลงไป เนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นสองร้อยสิบกรัมไม่ได้นะครับแน่น เข้าไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงถ้าเราถ้าเราใช้เราอาจจะใช้ได้นะครับสองร้อยสิบกรัมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ปรับเพราะว่าสองร้อยสิบกรัมก็ นิดเดียวเองนะมันไม่ใช่แบบระยะห่างมากแต่ว่ามาตรฐานที่ผม เนี่ยเครื่องที่มันมาเดิมๆเนี่ยมันมันประมาณนิดเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมผ่านได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในในส่วนของตัวสะท้อนแสงด้านล่างนะครับ ของ platter เนี่ยอย่าไปเอาอะไรขูด ให้ให้สีเขา มีปัญหานะครับก็ อย่าไปยุ่งกับเขาแค่เอาแปรงปัดทำความสะอาดนะ แปรงพวกนี้ปัดฝุ่นออกแค่นั้นเองครับเนี่ย ก็ใส่ ยางรองแผ่นเสียงเข้าไป นะประมาณนี้ นี้เพื่อนๆจะหลายๆคนอาจจะ สงสัยว่า สักครู่นะครับ ไอ้ไฟตัวนี้นะครับ มันเป็น ไฟบอกรอบก็จริงแต่ทำไมมันมีตั้งสี่แถว เราเห็นนะสี่แถว ก็ตามคู่มือครับ คู่มือการใช้งานเขาบอกไว้เลยว่า สี่แถวมันคืออะไรบ้างเนี่ย นี่ผมมีพอดีผมไปปริ้นจากคู่มือไปเก็บมาได้ ก็คือ speed สี่สิบห้า ตัวบนนะครับ speed สามสิบสาม ตัวแถวที่สอง อยู่ในโซนไฟบ้านเราคือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เนี่ยก็คือดูสองแถวด้านบน นะ แล้วถ้าเกิดไฟ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เป็นโซนอื่นนะครับ ก็สองแถวล่าง นะครับ ก็ประมาณนี้ นะให้เราดูแค่สองแถวบนแค่นั้น สี่สิบห้า กับ สามสิบสาม นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ head shell ไปนะครับ ตอนนี้ยัง ปลดยางที่รัดไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อก่อนตอนที่ผมเลิกเล่นน่ะ ก็คือ เมื่อก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ ยี่สิบ ที่ผมทิ้งไปประมาณ ยี่สิบ ปีได้มั้ง ยี่สิบ ปีนิดๆ ช่วงนั้นก็คือช่วง ซีดีเข้ามานะครับ เป็นยุคดิจิตอลแล้ว เครื่องเล่นดิจิตอล พวกซีดี พวกเลเซอร์ดิสอะไรเข้ามาเนี่ย แล้วก็มีความรู้สึกว่าไอ้พวกเครื่องพวกเนี้ยมันยุ่งยากในการเล่น แผ่นก็แพงนะครับ แล้วเราต้องมาคอยดูแลเรื่องความสะอาดมันไม่สะดวกนะ ช่วงนั้นซีดีตีกระจุยเลยผมก็เลยเก็บไว้ <laughs> ไม่ได้เล่นอีกเลยนะเพื่อนๆ แต่เสียงของเครื่องเล่นนะ turntable เนี่ย หรือว่า phono เนี่ย มันอยู่ใน ในหัวเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะเพื่อนๆว่าเสียงแบบเนี้ยคือเสียงที่เราแบบชอบอ่ะ มีความรู้สึกว่าเอ้ย Dynamic Range มัน มันดีอ่ะ ฟังแล้วมันเป็นธรรมชาตินะ คือมันก็อย่างว่านะ อนาล็อกล้วนๆนะครับ แล้วก็เสน่ห์ของมันคือเราเราได้มาปรับมาแต่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็ สุดท้ายแล้วผมก็ เห็นคนอื่นเขาเล่นกัน ก็เลย อยากจะกลับมาเล่นนะ ก็เลยเจอปัญหาตัวนี้ก็เลยมาแชร์กับเพื่อนๆ อืม ไม่ได้ไม่ได้ถอดไม่ได้อะไรโชว์แบบซ่อมโชว์เพื่อนๆนะ เดี๋ยวใช้เวลาในคลิปนานเกินไปนะครับ ก็มาชี้จุดว่าเราควรจะปรับอะไรยังไง นะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวลองเอาแผ่นมา เนี่ยถ้าเป็นแผ่นเล็กนะ แผ่นซิงเกิลเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวนี้ก่อน อะแดปเตอร์นะครับ วางลงไป แล้วก็ ตั้งหัวเข็มนะครับ เทคนิคเขาเยอะนะครับ หัวเข็มอะเดี๋ยวนี้มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะว่า เราควรจะปรับตั้งหัวยังไงนะครับ แล้วก็น้ำหนักหัวมีเครื่องวัด เยอะแยะเลยนะครับ เราไปหาข้อมูลได้ เมื่อก่อนเราเล่นเหมือนไม่มีใครมาถ่ายทอดให้เราฟังนะครับว่าเออมันต้องปรับอย่างนี้แต่งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มันมันง่ายนะ หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต อันนี้เป็นแผ่น speed ส่วนมากก็แผ่นเล็กนี่จะเป็น สี่สิบห้า นะครับผมลองลองกด สี่สิบห้า ดูก่อน ปรับรอบให้ตรง ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ใช้งานได้ปกติกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องเล่นแผ่นเสียง ของผม ก็เพื่อนๆมี เครื่องเล่นยี่ห้ออื่นนะไม่ว่าเป็น Technics Pioneer ยี่ห้ออื่นๆนะที่มีปัญหาพวกนี้ก็ลองไปไล่ดูนะครับ ผมว่ามัน คือ capacitor เนี่ยเป็นเป็นจุดแรกเลยที่เราควรจะตรวจเช็คเขา เพราะว่าอายุการใช้งานแต่ละเครื่องก็โหหลายสิบปีนะครับ ตั้งแต่สมัย ปี แปดสิบ ขึ้นมา เก้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ต้องต้องมีการตรวจเช็คกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้มามาแบบแชร์เพื่อนๆฟัง เสียงผมอาจจะขาดขาดหายหายบ้างบางช่วงนะ พอดีนอนดึกครับ เชียร์ยูโร <laughs> เมื่อคืนคู่อังกฤษดึก ก็เลยแบบรู้สึกแบบ นอนดึกมันก็ไม่ใช่ดีนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็อยากดูใช่ไหมครับ ก็ ฝากแชร์กันไว้นะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ สำหรับรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็ไปหาคู่มืออ้างอิงกันดูนะครับ เราจะได้แบบโฟกัส ปัญหาให้มันง่ายขึ้นนะ อย่างผมเนี่ยรุ่นเนี้ย ดี พี สามสิบ แอล เนี่ยก็มี ฝรั่งเขามาแชร์ไว้นะครับ ไปดูกันได้ จำช่องไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้า search นะก็ก็จะมี แต่ว่าเขาเป็นภาษาต่างประเทศเนาะ ก็หลักการเดียวกัน ซ่อมจุดเดียวกันกับผมนี่แหละครับ ก็ดูๆเขามาแล้วก็มาทำมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่เล่นชอบเล่นชอบฟังเสียงอนาล็อกนะครับ ก็มาฟังเสียง turntable ด้วยกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากที่รับชมติดตามกัน คลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไป รู้จักกับ ซี ดี Sony ตระกูล อี เอส ดี นะครับ ใช้ สนามแม่เหล็กในการ track หา หาหาหาเพลงนะครับ ไม่ใช้เกียร์ไม่ใช้สายพานไม่ใช้เฟืองนะ เราไปดูตระกูลนี้กันโซนี่ผมก็เพิ่งเพิ่งมามาจับ ดูข้างในโซนี่ครับเอาไว้มาแชร์เพื่อนๆนะครับวิธีการดูแลรักษาเปลี่ยนสายพาน นะครับแล้วก็ดูแลหัวอ่านยังไงนะครับสำหรับโซนี่ตระกูล อี เอส ดี ของผมเป็น สองสองเจ็ด อี เอส ดี นะครับ แนวของผมเป็นรุ่นนี้ สองสองเจ็ด อี เอส ดี เอาไว้มาเปิดเครื่องด้านในให้เพื่อนๆดูกันนะครับ